สวัสดีครับผม พอดีนะครับท่านผู้ชมเด้อผมจะขี่รถคันนี้นะผมมาจากถ่ายคลิปเนาะ จะขี่ไปดูที่ข้างในว่ามีศาลหรือเปล่าแต่ไม่มีศาลนะครับแต่พอดีเนี่ย ท่านผู้ชมครับผมมาเจอลุงคนแก่คนหนึ่งเนาะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับนี่เห็นว่าพ่อใหญ่เล่า พ่อใหญ่สวัสดีครับผม
ครับ
เป็นพ่อใหญ่ซื้อไว้ยังไงครับนี่ โอ้บ่ได้อาบน้ำอาบท่าตอนนี้พ่อใหญ่ เจ้าเจ้าซื้อวางได
เออ
ซื้อไว้จังไดครับผม
ไม่ใช่อ่ะ
เออเจ้าซื้อไว้จังได
ถือว่าไทยถือว่าเล่นถือว่าไทย
ซื้อไว้ใหญ่ไทยเนาะ
เรียน
เออตาไทยเนาะ
เรียน
คือคือคือได้มานั่งยุ่งนี่ครับผมผมสอบถามนะครับ
อ่าผมเอาผมเอา พยายามมาถีบ
เอาขยะมาถิ่มมันบ่อ๋อ
เออ กินบ้านแล้ว
มันบ่ โอ้ ไงมีลูกมีเต้าวะครับ มีหยังบ่
เออพ่อแม่กับลูกเสียหายตายจากไปแล้ว
แม่นบ่โอ
แม่
้
ผมบ่เคยเอาเมียเสียดอก
บ่เคยได้เมียเทียแต่บ่มีลูกบ่มีเต้าแม่นบ่ครับ
บ่ บ่
บ่มีเดี๋ยวนี้มีโตอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดดูแลเลย
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เฮ็ดกินผู้เดียวทำผู้เดียว
โอ้
อายุพ่อใหญ่ก็หลายแล้วล่ะ
ใหญ่เท่าใดครับผมอายุเท่าใดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
แม่น
นะครับ
เออก็ถือว่าเฒ่าแก่เติบ้อยู่
โอ ครับผม
เออ
อืม
เออ
เนาะอืมเดี๋ยว
เจ้าไปจั่งใดเจ้าไปไหนมาจั่งใดนี่
ผมมาถ่ายคลิปครับ แต่ว่าผมมาหาสารมาหาปู
มาหาสัตว์
หาสารปูหาตามสารปูผมเห็นผมเห็นคลิปคลิปเกี่ยวกับขอโชคขอลาภนะครับผม
โอ้ให้เลขให้เบอร์
ให้เลขให้เบอร์ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภปลดหนี้ปลดสินกันเนาะบัดทีนี้ก็เลยพอดีผมผมเนี่ยเห็นผมขี่รถเข้าไปในอยู่บ่บัดทีนี้คือผมสิไปเบิ่งตามศาลปูผมนึกว่ามันเป็นเฮียนศาลปูที่ใดแต่มันเป็นเฮียนคนเป็นเฮียนห้าง
มันเป็นมันเป็นบัตรเก่าๆ
มันเป็นบ้านเก่าๆบัดทีนี้ผมก็เลยขี่ออกมาบัดทีนี้ก็เลยว่าถ้าว่าผมก็เลยว่าถ้ามีบุญวาสนากันแต่ว่าพ่อใหญ่บ่ไปก่อนเนาะบางหันเนาะแต่แล้วไงผมสิได้เออสิได้มาสัมผัสไงก็ได้ก็ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสไงพอดีไงไทยเนาะ
เออ
บัดทีนี้ก็เลยว่าเออว่าว่ามาถามข่าวข่าวถึงได้มาอยู่จังซี่คือได้แบบนี้ลูกเต้าบ่มีบ่จังซี่นะ
เออผมก็คนเร่ร่อนอยู่ในเมืองเขานี่ล่ะ
คนเร่ร่อนนั้นเมืองเฮาเอิ้นว่าคนเขาเอิ้นว่าคนภาษาบ้านภาษาภาษาไอ้ภาษาอย่างเขาเอิ้นว่าคนเร่ร่อนโอ
คนเร่ร่อน้
นะครับ
หาที่อยู่ที่หาที่อยู่
ที่จริง ที่จริงเนี่ยผมถามนะครับ
ครับ
บ้านเกิดไงไทยนี่อยู่อยู่จังหวัดใดอำเภอใดครับผม
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นคนอำเภอสุวรรณภูมิอยู่แล้ว
ฝังสายแห่แพ้สายบุรีครับดี
มัน โอ
พ่อ้แม่เสียเรื่องอยู่นำดี
ครับผม
เออเป็นคนเกิดจากกับถิ่นนี้เองเออ
อืมโอ
เกิดมาแต่น้อย้เท่าใหญ่ตัวเท่าพอดีละ
ครับผม
จนพ่อแม่พี่น้องร่วมหายตายจากไปเบิด
แม่นอันนี้คือไงนี่เก็บขยะเก็บหยังขายบ่เรื่องใดครับแบบใด
แต่ก่อนเคยเห็นอยู่เก็บของห้างแต่มันแต่มันมีราคาอยู่พุ่น
แม่น แล้วก็ตอนแล้วแล้วผมถามนะครับตอนนี้นี่ไงเฮ็ดอาชีพหยังครับเฮ็ดเฮ็ดหยังในเดี๋ยวนี้หรือเฮ็ดเฮ็ดแบบใดครับที่ที่ได้เงินมาใส่มามาแปลงใส่
ที่ที่ว่ามีรายได้อยู่ทั่วนี่
ครับผมแม่นครับเฮ็ดอีหยังเนี่ยครับ
อาชีพอาชีพธุรกิจบ่มีหยัง
บ่มีหยังเลย
เป็นเป็นคนว่างงาน
โอ้
เอ่อส่วนมากก็มีแต่คนให้ให้อยากให้กินนี่ล่ะ
ให้อยากให้กิน
แล้วจะให้เงินให้ทอง
แม่นโอ
เออเห็นเห็นไป้จังซี่ก็เห็นผู้เฒ่าก็ซื้อลอตเตอรี่ให้นะ
ครับผมโอ้น่าสงสารนะครับ
เป็นรถด้วยเป็นเงินเป็นทองสิล่ะ
แม่นครับท่านผู้ชม
เออ
นี่แหละครับชีวิตนะครับเฒ่าแก่มาเนาะ
ที่เป็นครับที่เป็นแบบอ่าแบบหาที่อยู่ที่กินบ่มี
แม่นครับก็คือเฒ่าแก่มากก็เป็นแบบนี้เนาะถ้าบ่มีลูกมีเต้าเนาะใหญ่เนาะ
ก็ถือว่าสู้ชีวิตไป
สู้ชีวิตไปนะครับผม
ครับ ส่วนมากก็สิลงมาทางเขียวพี่ละ
โอ้ทางเสียวเฮาบังทางพุ่น
ทางเขียวก็ในป่าฟืนหาฟืนหาตอง
ครับผม
หาฟืนด้านน้ำ
อืม
น้ำคลอง
ครับผู้ใดใส่ไปก็ไปจังซี่บ่เรื่องใดครับผมหรือรูปแบบ
อ่าส่วนมากคนจะบ่คนจะบ่ซอยปานใดดอก
โอ
คนจะบ่ใส่ไปเจ้าของเอง
้ ไปเจ้าของเอง
ไปขึ้นขึ้นจากไปไปจังซั่นื
อ ม
ชีวิตเป็นจังซั่น
ครับผม
มันเอาอ่า
เอาแนวเอานอนมาได้
เอาแนวนอนบ่ได้แบบว่าเอาเอาจริงเอาจังเอายังบ่ได้
อืม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำให้กินได้ไงเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อหลังไม่เนาะเดี๋ยวค่อยเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าแล้วบ่ก็ดีก็ดีเอาเงินให้เพิ่นใส่จักหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ
เออ
อ่านี่ได้ไงเอา น้ำเย็นๆครับยาย
<chuckles>
น้ำเย็นครับผมเอา
ครับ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 ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับผมครับผมอ่า
ครับโอ้ย
นะครับกานี่
เป็นคนเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนมามาธุระเด้อดีวะที่
ครับผมผมก็เลยมา
เออ
มาเห็น
ธรรมดาอยู่จังหวัดไหนครับ
ผมก็เป็นคนมันตานิน ผมอยู่สุวรรณภูมิเหมือนกันเนี่ยอำเภอสุวรรณภูมิเหมือนกันเนี่ย
โอ้บัตรเด่น
มันตานินทั้งทั้ง ทั้งบันยังเครือไหม
เออ
อ่านะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เบิงเบิง
เออ ตาเด่นกัน สุวรรณภูมินี่ละ
ครับผมแมนครับ
เออคนบัตรเด่น
อืม
มามาเดี๋ยวนี้วะที่
ครับผม
เออ
โอ้ไงเอ่ยเนาะชีวิตเฮาเนาะ
ที่เธอเขา
บ่คือกัน
แต่ก่อนผมก็เคยเรียนสำรองรับจ้าง
อืม
พอถอมาก็เศร้า
ครับผม
แค่ตัวมาก็เศร้าแค่สำรองรับจ้างที่ขอละ
ครับ อืม นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับผมกะ
ครับครับอ่าเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร
ครับ ไล่ญาติก็ว่าง่ายเคินคนคนเร่ร่อน อืมบ้านบ้านเฮาเอิ้นกันเนาะ
แล้วหาว่านี่ละ เรียนนี่ละ
ที่เขาเอิ้นกันนะครับมีหยังก็ซอยเหลือกันไปไง
ครับ ครับครับ
ผมเนี่ยผมสำหรับตัวผมเด้อผมบ่ได้ไปสนใจว่าสิเป็นคนเร่ร่อนหรือบ่เป็นคนเร่ร่อน สำหรับตัวผมเนี่ยถ้าผมซอยได้ผมก็ซอยไหมครับ
ครับ
ผมซอยได้ผมก็ซอยผมบ่เกี่ยวว่าเอ้ยเจ้าเจ้าเป็นคนเร่ร่อนจังซี่ซั่น
แต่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 ว่าแต่ว่าเป็นคนแบบเป็นคนจน
เออๆๆโอ้
ถือว่าคนจนรัฐบาลเขาว่าคนจนละ
ครับผมคือคือคือภาษาบ้านเฮา
เออ
อ่า
คนจนแบบ แบบบ่บริสุทธิ์
คือ ครับ
จนแบบบ่บริสุทธิ์จนแบบเป็นเรื่อง
อืม
จนจนจนบ่สะอาด
อืม ครับผมเพราะถ้าเขาให้อยากเขาเขาเขาก็ได้กินไป
เออเขาก็กินไปหลวงกันหลวงก็เลี้ยงอยู่
บัดที่นี่เอาจั่งซี้ใหญ่ไทย
ครับ
กะหนึ่ง เอฟ ซี ผมเนาะ
เออ
คนที่เพิ่นติดตามผมเนี่ย เดี๋ยวผมก็สิให้ไงล่ะคนที่ที่เขาติดตามผมเนาะเขาเจ้าก็เป็นผู้ใจบุญผู้ใจดี
เออ เออ
คนที่เขาติดตามในเพจผมเนาะเขาเป็นคนใจบุญผู้ใจบุญผู้ใจดีมีแต่คนโปรดเมตตาโปรดภัยอ่าอยากที่ซอยเหลือคนแบบนี้ คนที่เพิ่นเร่ร่อนที่เพิ่นสมคนที่อยากซอยอย่างผมมามาทายไงเนาะผมก็ที่อาจจะเห็นไงตรงนี้เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะ ถ้าผมหาเดี๋ยวมีโอกาส ผมพามาทางนี้หรือ เอฟ ซี บอกว่าหนุ่มอาร์มพี่สงสารพอไงคนนี้ เอาเงินไปให้เพิ่นใส่แน่ บางคนก็โอนมาให้ผมผมก็สิเอามาให้ไงใส่ ไงไงมาหม่องนี้ดูยุ่นมาครับเราไงอยู่หม่องใดครับผม
อยู่ศาลศาลหลักเมืองศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อ
อ๋อโอเคโอเคของหูจักแล้วหูจักแล้ว
ขางขางวัดกลาง
อ๋อหูจักแล้วหูจักแล้วยังสั่นยังสั่นต้องไปหาหม่องหันได้เล่นปะ
ได้เลยครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถามว่ายายยายไทยอยู่ไหนอยู่ศาลเจ้าละ
โอเคโอเคครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อยู่ข้างศาลเจ้า
อ่าก็คือว่าเอาสิ
เออ
ผมก็คือผมไหนๆผมเด็กมาไทยไงแล้วนี่
เออ
ไง เอฟ ซี ผมเนาะ เอฟ ซี ผมทุกคู่ทุกคนเพิ่นกับผู้ใจบุญผู้หยังแต่ว่าถ้าไงให้โชคให้ลาภผู้ เอฟ ซี ผมเนี่ย ผมอยากที่จะยินจากปากไงไทย เลขสิออกงวดนี้วันที่สิบหกมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สิฮอดนี่เนาะ ผมอยากได้สามตัวตรงๆจากไงไทย
เออ
ถ้าไงไทยบอกโชคบอกลาภถือให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันหรือเพิ่นได้โชคได้ลาภจากไงไทย เพิ่นสิมีสีน้ำใจให้ครับเนี่ยใช่เด็ดตัวใดครับผม
เลยบ่เคยฟังเลยแต่ว่าเขามักถือเลขแต่ว่า
อ๋อเป็นเลขบ่เคยฝันแต่ว่ามักซื้อเลข
มักเรียนเลขเลย
มักเลขเอาบอกเลยครับตัวใดครับผมสามตัวตรงๆ
เอ้ามักเรียนเลขแต่ว่าเขาบ่ถือจักเที่ย
บ่เป็นหยังอ่ามักเลขบ่ถือเทียบ่แน่ผมมาทายเที่ยวนี้อาจจะถือก็ได้เอาตามที่เลขง่ายมากเลย
เออ คันตาม
ง่ายมากตัวไหนมักชอบตัวนั้น
ตามตามเลขขึ้นมัก
แม่นครับ
ส่วนมากที่ ที่ที่ร่วมเป็นหลักไว้เลข
อ่า
ร่วมเลขก็คือหลักสิบ
หลักสิบ
หลักศูนย์
อ่าหลักศูนย์
หลักสิบหลักศูนย์เลขเป่า
โอ
เลขเป่ามีหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกไปเก้าหลัก
้ แม่นครับ
เลขหลักสิบก็ยี่สิบเก้าหลัก
แม่นครับ
กันถือบนหลังก็เบิดหลาย
แม่นครับเอา
นี่แหละ
เอาแค่บอกมาตัวเดียวเอา สามตัวตัวเดียวตัวเดียวเลย
ผมผมเรียนเขาไม่เรียนหลายหลังที่มันเหมือนกันหลาย
แม่นครับเอาหลักเดียวพ่อเอาสามตัวพ่อเอา
เอาสามตัวพ่อ
แม่นครับตัวเดียวพ่อ
ว่ากัน ว่ากันมันก็ออกแปด
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
กับห้าสี่
กับหาสี่
อ่า
ว่าคือว่าจะออกก็ออก
แม่นเอาลองเบิ้งตัวนี้ไปที่นี่
เฮ้ย
ลองเบิ้ง
เกิดที่ว่าจะกี่มันตัวไหนวะที่
แม่นครับตัวใดครับ
แต่ว่าผมมักผมมักหาสองสองหานี่แหละ
ห้าสองสองห้าก็นี่คือสองตัว
คือสองตัว
ถ้าสามตัวล่ะ
เลขพ่อสอไป
พ่อสอไม่ก็คือ
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า โอ
เลขเลข้พ่อสอไปกับเลขสองสี่สองหานี่แหละ
สองสี่สองห้าห้าสองสองห้าหกแปดหกเก้า
ปี ปีของปีของสากลปีของปีฝรั่ง
อ๋อครับผม
ปีศักราชของฝรั่งของไทยเฮานี่ละ
ครับผมครับผม
หกเจ็ดหกแปดนี่ละ
ครับผมไง
เขาว่าออกจากเทีย
โอ
ไปออกจากท่านไปออกเก้าสี่ไปออกสี่ห้าสี่จังซั่น
้ ครับผม
เลขที่มันบางออกมันก็ออกหกสี่เนาะ
อืมครับ
สี่หกเจ็ดสี่ไป
ไง ไงผมถามไงมั่วตาบ่
เฮ้ยจะบอกคนตาดิไม่หูกันเลย
แสดงว่าไง
เห็นเห็นตาเจ้าก็บ่เห็นเลยดิ
คิด เพราะว่าขีตาไงนี่หลายเด้
มันมันมันเป็นโรคตาดังเนี่ยหายหายใจไม่ออก
เป็นโรคตันดังหันใจบ่ออกเอาไปที่นี่ไงคือว่าเปิดผ่าออกนะครับเพราะว่าแห้ง
มันเป็นแต่ขี้มูกอะไรนะไปหาหมอไม่ต้องเตียกินยาหมออยู่นี่
โอ้
ผมไปหาหอรอยเย็ดไปหาหมอหมอหมอว่าที่ผ่าตัดล่ะ
ครับ เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตรวจโรคผมว่า
เพราะว่า ไงเป็นโรคตันดังนี่ไงไงต้องเปิดเปิดแมสออกให้มันให้มันบริการอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าหนึ่ง
ให้เป็นโปร่งใส
แมนหนึ่งแมสของไงมันก็สกปรกมันมาล่ะ
ครับครับครับ
มันก็ที่หายใจเฮาหายใจบ่ออกไหมครับผม
เลยครับ
ให้มันสูดอากาศตามให้ให้แดดเผาดังเฮาแน่เห็นดีไหม
อืม
ให้แดดถึกตาถึกหยังเฮาแน่จังสี่ไหมครับผม
แล้วไปขี้มูกมันย่อยมาเท่าเสีย
แม่แม่นครับผมเนาะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
เออ
ข่อยก็ติดของมาแย่อยู่เด้เออสงสารเพิ่นไหมครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยข่อยก็
เออ
โอ้ยข่อยก็บ่รู้สิว่าจังไดเนาะในรถข่อยเนาะอิหยังอิหยังแน่เป็นอิหยังแน่เนี่ย อืมสงสารเล่าครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นก็โตผู้เดียวเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไง อ่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าหาสองห้องหาสองสี่เนาะแล้วก็อีหยังอีกล่ะ ที่เพิ่นบอกมาเบิ่งหันแหม อืม สองสี่แล้วก็ก็อีหยังล่ะ กับไอ้มักพ่อสอนว่าไงหกแปดแปดหกบ่ หกแปดหกเก้าที่เจ้าบอกบ่ พ่อสอนแหม
พ่อสอกะพ่อสอหกหกแปดหกเก้า
อ้าวเนี่ยครับ ทิชชู่ครับ
อันได้ก็ครับ
ทิชชู่ทิชชู่ เอาเอาไปเช็ดเช็ดตาครับผมแมน
โอ้กระดาษ โอ้ ครับครับครับโอ้
ครับผม นะครับอ่า
อ่า
อ่า นะครับเอาบัตรก็ดูนี่คือคือไงบอกสองตัวเนาะหาสองสองหาหรือสองสี่แล้วก็หกแปดหกเก้าเนาะเอาสำนีพ่อเนาะ สำนีพ่อดีกว่าเนาะเออ
แต่ว่ามันอาจจะบ่ออกหรอกว่า
กับบ่เนี่ยของแบบนี้มันบ่แน่พอมันเลขมันมันมีแต่ศูนย์หอดเก่าซื่อๆมันก็สลับไปสลับมาจังซี่แหละครับ
แล้วจะก็ออกศูนย์
แม่นครับอืม
เออจังซั่นล่ะ
ครับผม
บ่คิดว่าสิออกก็ออกศูนย์เหรอ
อ่าโอเคครับไง
ครับ
ไงไงไทยเนาะ
ครับ
บัดที่นี่ถ้าถ้ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากสิซอยเหลือไงเนาะ ผมสินำเงินมามอบให้ไงเด้อเฮาไปพ้อกันอยู่หม่องศาลหลักบ่ หม่องศาลหลักเมืองบ่
ศาลเจ้าหลักเมืองนี่ล่ะ
ศาลเจ้าหลักเมืองเนาะเพราะว่าผมผมฮู้จักอยู่ อ่าคือเดี๋ยวผมสิไปตามหาไงอยู่หม่องหัน
อยู่ข้างวัดกลางนี่แหม
ครับรายการแม่นแม่นแม่นโอเคผมฮู้จักอยู่
เคยเคยมาอยู่ตัว
นะครับเคยไปมาอยู่ครับ
อยู่หันล่ะอยู่หัน
เอาสินะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากสิซอยเหลือ ไงไทย
ครับ
เนาะอยากสิซอยเหลือเพิ่นเออเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะครับผมเพิ่นก็โตผู้เดียวกะ
ครับ
ได้เงินใส่เทละร้อยสองร้อยก็ยังดีนะครับหาหาเพิ่นอยากไอ้นี่นั่นนะครับท่านผู้ชมนะหาเพิ่นบอกโชคหาลาภหมู่เจ้าถือบ่ถือกระสร้างหาหาอยากซอยกัน
ก็ก็อยู่ ก็อยู่ไกลบอกสำคัญอยู่บอกศักดิ์สิทธิ์อยู่หรอก
แม่นอยู่ครับแม่นครับ
เออ ศาลศาลเจ้าผู้นี้ก็ได้
แม่นครับผมแม่นครับไง
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยบอกจักเที่ย
โอ้โห
จักเป็นแนวใดว่าเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไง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 เนี่ยผมเห็นบ่
บ่บ่เห็น
บ่เห็นเห็นล่างๆกันบ่
เห็นเห็นเห็นแบบมั่ว
เห็นผมจะแบบแบบมั่วๆมาครับผมโอ
ๆมั่วมั่วมั่วขาวๆไปเลย
้
ตา
ไงไงเสร็จเสร็จเสร็จหมองกีตาร์เจ้าของไอ้เด้อเสร็จแห้งๆแน่เพราะ
เออครับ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 
หนึ่งไงอาจสิล่างหนาบ่เต็มที่อาจสิกีตาร์มันหลายไหมครับผมเนาะผมก็เออ
เออ ครับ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 เออ
โอเคแล้วไงเนาะ
ครับมันมันคนมันมันคนเว้าแล้วก็คนคนเป็นโรคนั่นล่ะ
โอเค แม่นครับผมเป็นโรคครับแต่ว่าเขาก็ต้องล้างหนา อ่า
เช็ดตา
เคสเคสตาเนี่ยนะครับผมได้เด้ออ่าผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับผมอ่านะครับผมนะโอเคนะครับยายไทยเนาะ
เออคือ คือว่าครับก็เหลือตัวเจ้าของอยู่ดอก
แม่นครับผมเนาะบางทีกับมีหยังก็สิซอยเหลือกันเนาะครับผมเนาะ
ครับครับ
อ่าโอเคครับผมยายไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม